สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้แม่บ้านยุคทีจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำพริกเผากากหมูค่ะ ใช้เป็นหนังหมูแข็งนะคะ หนึ่งกิโลกรัม ซึ่งได้ให้ทางร้านหั่นเตามาเรียบร้อยแล้ว เติมเกลือแกงลงไปประมาณ หนึ่งถึงสาม ช้อนโต๊ะ เพื่อช่วยลดการกระเด็นเวลาที่น้ำมันออกมาแล้วนะคะ การเจียวเพื่อให้กรอบให้สุกให้กรอบนี้ ก็ ค่อยๆเปิดไฟปานกลางก่อนค่ะ ให้เกิดความร้อน เพื่อให้ความร้อนนั้นระอุ แล้วก็ ใต้ไวก็ปิดฝาหม้อ ฝาหม้อปิดเอาไว้ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เขาก็จะเริ่ม น้ำมันออกมาแบบนี้ คนใช้ตะหลิวคนเพื่อที่จะให้หนังหมูส่วนที่ติดกับกระทะนั้นหลุดออกมาไม่งั้นก็จะ ไหม้ส่วนด้านล่าง ถ้าเราทำแบบนี้ก็ก็จะสุกพร้อมๆกันทุกชิ้น ให้เราชิมดูนะคะ ถ้าเริ่มกรอบแล้วสุกเหลืองแบบนี้ก็คือตักขึ้นเลยอย่าไปเลยไปอีกนะคะ บางคนกลัวมันจะไม่กรอบมากจะให้กรอบกว่านี้ ถ้ากรอบกว่านี้ก็คือจะเริ่มขมแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงที่เราตักขึ้นมานี่ เรา เอาขึ้นมา ตักใส่กระดาษซับมันเนี่ยเขาก็ยังมีความร้อนระอุอยู่ อยู่ในชิ้นของ หมูกรอบนะคะ ไม่งั้นก็จะออกขมเลยค่ะ ให้มันที่เคยทำผิดพลาดไปตอนที่ทำชิ้นหมูชิ้นใหญ่นะคะ ต่อไปก็ มาซอยกระเทียม แกะเปลือกออกนะคะ กระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ เพราะเราต้องการปริมาณที่เป็นเนื้อเยอะๆนะคะ ให้มีความข้นเหนียว ซอยให้บางทั้งหอม หอมแดงนี่เป็นหอมแดงไทยค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ซอยชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะให้คั่วนั้นสุกได้ง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ มาเตรียมพริก พริกที่เราใช้ใช้สองอย่าง อันนี้เป็น จินดา จินดาแห้งนะคะ เป็นจินดาแห้งเม็ดเล็ก แล้วก็ อีกก็จะเป็น พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ อันนี้จะทำให้ได้เนื้อเยอะ เนื้อพริกเยอะ แล้วก็ไม่เผ็ดมาก เราใช้กุ้งแห้งเลยนะคะ หนึ่ง ร้อยกรัม พริกเม็ดใหญ่นี้เราต้องตัด ตัดเพื่อที่จะให้ส่วนที่เป็นเมล็ดพริกนั้น หลุดออกมาค่ะ เวลาเราไปคั่วหรือไปทอดจะได้สุกได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ พริกเปลือกหนา เพื่อลดความเผ็ดนะคะ ให้เรากรองเอาส่วนที่เป็นเม็ดพริกออกให้หมด เสร็จแล้วก็นำ หอม กับกระเทียมที่ได้ หั่นซอยเอาไว้บางๆนะคะมาคั่วให้สุกแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการทอดก็ได้นะคะแม่บ้านบางทีจะทำให้คล้ายน้ำพริกผัดหมูสับคือจะคั่วเอา ที่แตกต่างก็คือเราจะใส่ เป็นเนื้อกุ้งแห้ง ใส่ลงไปด้วย กุ้งแห้งเราได้มาเรา เพื่อที่จะให้ปั่นให้ได้ละเอียดได้ง่ายแล้วก็สะอาดขึ้นแล้วก็มาทอดใหม่ค่ะ ทอดพอเปลี่ยนสีแล้วก็ตักขึ้นไปพักไว้ก่อนให้เย็น ใช้อยู่ร้อยกรัม พริก ถ้าเป็นเม็ดเล็ก คั่วเพื่อที่จะให้ กรอบไม่ยากแต่ถ้าเป็นพริกเม็ดใหญ่นี่เคยทำใช้วิธีการคั่ว พอไปปั่นนี่พริกไม่ละเอียดค่ะ เพราะว่า เนื้อพริก จะหนา ถ้าเราเอามาทอดแบบนี้ก็จะทำให้กรอบแล้วก็ปั่นให้ละเอียดได้ง่ายกว่า อันนี้ก็เป็น จินดาแห้งนะคะเราก็ใช้วิธีการ ทอดในน้ำมันไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะค่ะน้ำมันที่เหลือนั่นแหละแล้วก็คั่วๆเอา นี่ก็พอพองขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าพริก กรอบได้ที่แล้ว น้ำมันที่ได้จากการเจียว ทำ กากหมูนะคะได้เยอะอยู่ แล้วก็แบ่งส่วนมาเพื่อที่จะ เอามาทำ น้ำพริก ผัด หอมกับกระเทียมที่คั่วเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใช้วิธีการปั่นให้ละเอียด หรือจะโขลกก็ได้แต่ถ้าปั่นในมันจะได้ความละเอียดทั่วถึงค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอามาผัดให้สุกหอมก่อนค่ะ น้ำตาลที่ใช้ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จะทำให้ ความหวานนั้นออกมากลมกล่อม ไม่หวานแหลมปรุงปรุง ถ้าใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บจะปรุงง่าย ใช้อยู่สามร้อยห้าสิบกรัมเสร็จแล้วก็ มาเติมน้ำมะขามเปียกของแม่บ้านยายที เข้มข้นนะคะแล้วก็ออกเปรี้ยวมากก็เลยใส่ไปประมาณสามช้อนโต๊ะ ที่เขียน สามถึงห้า ก็คือเพื่อนๆก็กะเอาชิมดูเพราะว่า มะขามเพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็น้ำ ใส่เกลือแกงแล้วก็ชูรสนิดหน่อยค่ะ กะปิแม่บ้านทีละลายน้ำก่อนนะคะแล้วก็มากรองเอา กรองเอาเพื่อที่จะให้ สามารถที่จะ ผัดปรุงเข้ากันได้ง่าย ถ้าเอาเป็นก้อนๆบางทีมันแตกไม่ทั่วถึงแตกไม่หมดค่ะเพราะว่าช่วงที่เราผัดช่วงนี้เราจะปรับไฟให้เบาลง ไม่งั้นเราก็จะไหม้ด้านล่าง สุก ไม่เท่ากันก็จะทำให้ มีรสขมได้ค่ะ แล้วก็ผัดเครื่องทุกอย่างเข้ากันได้แล้วนะคะ เราค่อยนำพริกที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ปั่นเหมือนกัน ปั่นให้เอาความละเอียดความหยาบเอาที่เพื่อนๆชอบค่ะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะให้ออกไปทางละเอียด เพราะว่าต้องการให้ส่วนที่เป็นเม็ดที่เป็นเม็ด พริกจินดานะคะ จะได้ ไม่เป็นเม็ดเยอะเกินไป เวลาทำออกมาจะได้สวยๆค่ะ เสร็จแล้วก็ผัด เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากัน ไฟเบาลงเลยนะคะ ใช้ไฟเบาๆเลย ตอนแรกเราใช้ไฟปานกลางในการ ผัดเครื่องนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยนำกุ้งแห้ง ที่เราได้ทอดไว้นี่ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ใส่ลงไป กุ้งแห้งก็จะให้มีรสที่ มีความนัวขึ้นนะคะ แล้วก็กลิ่นหอม ผัดคนให้เข้ากัน เราชิมรสชาติก่อนนะคะ ใส่เกลือได้ ถ้ายังไม่พอค่อยมาเติมน้ำปลา น้ำปลาก็ ใส่ลงไปก็จะได้กลิ่นที่หอมขึ้นมาด้วย ใส่เพิ่มเติมเพื่อนๆก็ชิมดูค่ะ เวลาทำ ถ้าทำสัดส่วนเดียวกันกับแม่บ้านจีก็จะประมาณนี้ รสชาติก็จะออกมาพอดีในความ เผ็ด ความหวาน ความอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ความเป็น น้ำพริกเผา นี่ก็ถือว่าได้แล้ว เราค่อยนำกากหมูที่เราได้เจียวได้ทำเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เทใส่ลงไปเพื่อที่จะผัดรวมกันค่ะ วิธีการทำท่านเพื่อนเคยดูแม่บ้านวิธีทำ น้ำพริกผัดหมูสับนะคะ การปรุงการทำ คล้ายกันเลยค่ะ เพียงแต่เรามาเปลี่ยนจาก เนื้อหมูสับมาเป็นกากหมูแค่นั้นเองค่ะ อันนี้เป็นกากหมูล้วน นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ความอร่อยที่ทำให้ลูกค้าวันนี้ก็เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ